ไม่ยอมออกใบอนุญาตให้เขา อาศัยกฎหมายระเบียบของกรมอาศัยเรื่องโรคระบาดสัตว์ แล้วก็ให้เขาส่งเอกสารเพิ่มเติมแล้วก็ขึ้น อยู่ระหว่างพิจารณา คำว่าอยู่ระหว่างพิจารณามันไม่ได้อยู่ระหว่างพิจารณามันอยู่ระหว่างรอกล้วย วันนี้ก็จะเปิดหลักฐาน ให้รู้ว่าขบวนการในการ เรียกมา ตบเอากล้วยเนี่ย จากผู้ประกอบการที่ทำถูกต้องตามกฎหมายที่ผมเคยพูดไว้นี่ นั่นก็คือการนำเข้าสินค้า ไม่ว่าจะเป็น สัตว์หรือซากสัตว์ ทุกชนิดนะเนื้อทุกชนิดที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ท่านสสไชยา พรหมาท่านได้ประกาศทำสงครามกับขบวนการลักลอบนำเข้า เนื้อเถื่อน ทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อแพะ ทุกเนื้อนะครับ ดีครับ แต่ที่ต้องเปิดเผยก็คือว่า ไอ้ขบวนการนี้เนี่ยมันมีข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ ที่อยู่ในกรมที่เกี่ยวข้องกับการอนุญาตเนี่ย สนับสนุนอยู่เบื้องหลังไอ้ที่ท่านไปทำลายร้อยกว่าตู้เนี่ย ล้วนแล้วแต่คนที่ไม่ยอมจ่ายกล้วย ให้กับข้าราชการชั่วพวกนี้ <laughs> มันก็จึงค้างอยู่นั่นไง ค้างอยู่ในท่าเรือแหลมฉบังนะเพราะมันไม่ยอมจ่าย ขบวนการที่ผมจะต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟัง นั่นคือกระบวนการที่เขาทำกันมา ในยุค สมัยรัฐบาลประยุทธ์ทำกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน ถ้าทำกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน แล้วถ้าไม่มีข้าราชการระดับสูง ให้การสนับสนุนมันจะทำได้เลยครับ มันทำไม่ได้หรอก เพราะไม่ว่าจะเป็นประกาศ ของกรม ปศุสัตว์ ที่อิงมาตราสามสิบเอ็ดของพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์นี่มันคุ้มครองอยู่ ไม่ว่าคุณจะขออนุญาตนำ สัตว์หรือซากสัตว์เข้าประเทศหรือ ขออนุญาตนำสัตว์หรือซากสัตว์ผ่านประเทศไปยังประเทศที่สามเนี่ย มันต้องได้รับการอนุญาต จาก กรมปศุสัตว์ ดังนั้นนี่ขบวนการนี้มันจึงเป็นขบวนการที่สมคบคิดกัน ระหว่าง ผู้ประกอบการเถื่อน กับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ในกรมนี้ ถ้าทำแต่ฝ่ายเดียวไม่มีวันทำสำเร็จครับมันต้องทำร่วมกันมันต้องสมคบคิดกันค้าของเถื่อน มันถึงจะทำสำเร็จ จะไปโทษว่าผู้ประกอบการ ทำลักลอบแต่ฝ่ายเดียวเป็นไปไม่ได้ครับใครจะเอาเงินไปซื้อตั้งเยอะ แล้วขนมาที่ท่าเรือ ถ้าไม่ได้รับสัญญาณไฟเขียว จากคนที่เป็นข้าราชการระดับสูงในกรม มันต้องส่งสัญญาณไฟเขียวก่อนนี่ครับมันถึงเอามาไม่งั้นก็ถูกท่านรัฐมนตรีไชยา ปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ท่านร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการเนี่ย ไปถอดปลั๊กเอาไปเผาทิ้งอยู่นะ แต่เรื่องนี้ก็มีเรื่องดราม่านะเพราะว่าพี่น้องประชาชนบางคนก็บอกว่าไม่อยากให้ทำลายทิ้งอ่ะ ยึด แล้วก็เอาไป ให้โรงเรียนประกอบอาหารเลี้ยงคนแก่ชราเลี้ยงเด็กเนี่ยเออนี่ผมฟังในผมอ่านในคอมเมนต์นะเออเรื่องนี้ต้องเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยไอ้ยึดนี่เขาชอบประชาชนเห็นด้วยเพราะมันนำเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ยึดแล้วเอาไปทำลายทิ้งเนี่ยมันมีประชาชนส่วนหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยนะและผมอ่าน การแสดงความคิดเห็นแล้ว โอ้เป็นจำนวนมากผมอยากจะให้ลองพิจารณาหาแนวทางใหม่ซิว่าจะเอาไปทำอะไรให้มันมีประโยชน์มากกว่าการเอาไปเผาทิ้งเอาไปฝังอันนี้ไปคิดนะครับตอนนี้ผมก็คิดไม่ออกแต่ผมรู้ว่า ประชาชนเขาไม่ค่อยเห็นด้วย ในการเอาเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่นี่มันเข้ามาเถื่อนเนี่ย ของพวกที่ค้าของเถื่อนค้าเนื้อเถื่อนที่มันได้รับการสนับสนุนจากราชการเนี่ย เอาไปทำลายทิ้งเนี่ยประชาชนเขาไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะเขามองว่ามันเป็นอาหารการกินอันนี้ก็ต้องฝากทาง กระทรวงเกษตร รัฐมนตรี ลองไปพิจารณาดูครับว่าจะทำอย่างไร ให้มันดีกว่าการเอาไปทำลายทิ้ง แต่สิ่งที่ผมจะต้องอธิบายต่อก็คือหลักฐาน หลักฐานกว่าจะได้มาก็ยากลำบากเหมือนกันครับ เพราะข้าราชการที่เขา ดีๆในกรมนี่ก็มีเขาก็ส่งเอกสารมาให้ก็ต้องทำความเข้าใจกันเพื่อจะได้ถ่ายทอด ให้พี่น้องประชาชนที่ไม่รู้เลยว่าขบวนการที่ทางท่านรัฐมนตรีไชยาพรหมานี่กำลังต่อสู้อยู่ จริงๆแล้วนี่ ท่านไม่ได้ต่อสู้กับ พวกลักลอบนำเข้าเนื้อเถื่อน ฝ่ายเดียวนะครับ ท่านต่อสู้กับขบวนการที่อยู่ในระบบราชการที่หนุนหลังพวกนี้และส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่นะครับ ไอ้ที่ท่านทำลายไปนั่นมันเป็นของ คนที่อยู่ในกรมนั่นละ เป็นสินค้าที่พวกอยู่ในกรมนั่นละที่ไปร่วมมือกันเอาเข้ามาเพราะเขาเป็นผู้อนุญาตเนี่ย ที่ผมเคยบอกว่า ไอ้กรมนี้นี่มันจะรวม เอาคนที่ทำผิดกฎหมายกับคนที่ถูกกฎหมายเนี่ยรวบเข้าไปเป็นพวกเดียวกัน ไอ้พวกทำผิดกฎหมายนำเข้าเนื้อเถื่อนเนี่ย มันนอกอเนี่ยมันนำกันกับ พวกข้าราชการชั่วเนี่ยมันเป็นพรรคพวกเดียวกัน ก็ต้องการที่จะไปเก็บค่าตงเพิ่มเติมจากพวกที่ทำถูกกฎหมาย ไอ้พวกทำถูกกฎหมายก็ซวยไปด้วย เพราะ คนที่ทำผิดกฎหมายนี่มันได้ไฟเขียวมันก็นำเข้ามาพวกนี้ก็อนุญาต แสดงสำแดงเป็นเท็จ <laughs> บางครั้งเป็นเนื้อวัวเข้ามาสำแดงว่าเป็นปลา บางครั้งเป็นเนื้อหมูเข้ามาสำแดงว่าเป็นปลานี่เขาทำกันอย่างนี้มาตลอดครับ ในรัฐบาลที่แล้ว นี่ก็ทำลายผู้ค้าผู้เลี้ยงหมูรายย่อย เลี้ยงวัวสปนปี้หมดเลยนี่ก็รัฐบาลที่แล้วไง ยัง มีซากเดนตกมาอยู่ ต้องล้างออกให้หมดนี่ผมบอกว่าล้างบางกระทรวงเจ้าสัวเพราะทุกคนที่มีอำนาจในกระทรวงนี้บอกเป็นเด็กของเจ้าสัวทั้งนั้นใครจะกล้าทำอะไรเห็นไหมครับนี่มันอ้างเจ้าสัวนะ มันมีขบวนการอย่างนี้ท่านทั้งหลายครับ ในการนำเข้าเนี่ย ซึ่ง รัฐบาลเขามีระบบ e-movement นั่นคือการขออนุญาตผ่านอิเล็กทรอนิกส์ทุกคนก็ต้องทำครับนำเข้ามาถ้านำเข้ามาถูกต้องนะทุกคนเขาก็ทำพวกค้าขายสินค้าผ่านแดนเอาสินค้าเข้ามาในประเทศ เข้ามาในราชอาณาจักรไทยแล้วก็ส่งไปโดยมากก็จะส่งไปที่ลาวไปที่กัมพูชาแล้วก็ไปที่พม่าฝั่งเมียวดีแล้วก็ฝั่งท่าขี้เหล็กนี่เขาค้าขายกันอย่างนี้ครับ เพราะ หมูหรือวัวที่อยู่ในประเทศไทยนี่ถ้าซื้อของเกษตรกรเนี่ยมันแพง แต่ถ้าซื้อจากต่างประเทศ เข้ามามันถูกเขาจึงซื้อเพื่อที่จะเอาไปส่งขาย ยัง ประเทศที่สาม คือเป็นสินค้าผ่านแดนนี่ต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายเข้าใจแต่ไอ้กรมนี้เนี่ยเขาก็รวบเอาสินค้าพวกนี้ไปรวมกับพวก นำเข้าเนื้อเถื่อนหมดรีดหมดไถหมดทุกคนต้องจ่ายกล้วย มันก็เลยเกิดกระบวนการ ทุกคนต้อง จ่ายใต้โต๊ะ เรื่องนี้ต้องล้างครับถ้าไม่ล้างนี่ไม่มีโอกาสที่จะทำให้กระทรวงนี้มันรับใช้พี่น้องประชาชน อย่างสุดความสามารถ กลายเป็นว่า อาศัย ความเป็นข้าราชการและเงินเดือนภาษีจากประชาชนนี่ไปรีดไถผู้ประกอบการที่เขาทำถูกต้องนะต้องแยกกันคนทำผิดต้องจับและลงโทษ เหมือนที่รัฐมนตรีทั้งไชยาและรัฐมนตรีธรรมนัสทำนี่ถูกต้องแล้ว ส่วนไอ้คนที่เขาทำถูกเนี่ยอย่าไปแกล้งเขาเพราะเขาก็เสียภาษีเงินได้ให้กับกระทรวงการคลังให้กับกรมสรรพากรก็เอามาพัฒนาประเทศ คนทำถูกยังจะไปรีดเขาอีก ท่านทั้งหลายครับที่ผมบอกว่า ทำจนกระทั่งมีเรื่อง จน กรมนี่ถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายสองร้อยกว่าล้านวันนี้ได้เอกสารมาแล้วครับ นี่ผมโชว์ให้ท่านทั้งหลายดูทำ ผมจะบอกทุกท่านอย่างนี้นะครับระบบ ที่เขาทำ ระบบที่ทำเนี่ย ทำออกมาถูกต้อง ขออนุญาตถูกต้อง เป็นระบบที่ดีเขาเรียกว่าระบบ e movement เพื่อให้การขออนุญาต สามารถที่จะ อำนวยความสะดวก ให้กับพี่น้องประชาชนที่ประกอบธุรกิจ ให้เงินมันหมุนให้ธุรกิจมันหมุนการจ้างงานดีขึ้น เรื่องของเรื่องที่ผมจะอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟังนี่ก็คือเรื่องของการขออนุญาตเนี่ยผมเอาเคสเดียวนะครับ กรณีเดียวเลยที่จะรู้ว่าเขาหากินกันอย่างไร ท่านดูครับ นี่ ผู้อนุญาต ผู้อนุญาตเนี่ย นี่นะครับ กรมปศุสัตว์ มีการยื่นขออนุญาตนำเข้าของสี่เจ้า ยื่นขอนำเข้าของสี่เจ้า ในวันที่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นี่อยู่ระหว่างการเลือกตั้งเลย กำลังหาเสียงกันเขาก็ทำประกอบการตามปกติ ยื่นนำเข้า เป็นสินค้าผ่านแดน ที่จะเอาไปส่งต่อ ที่สปป.ลาวยื่นนำเข้าวันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขบวนการก็ตรวจสอบเอกสารมีอินวอยมีอะไรกันเสนอ พอยื่นนำเข้าเสร็จใช่ไหมครับ ทางฝั่งของกรมเนี่ย ก็จะมี เขาเรียกว่า ตัวเชิด ตัวเชิดเนี่ย เป็นคนจากอีสานใต้ ทำหน้าที่เคลียร์ เนี่ย เคลียร์เรื่องกล้วย ลิงจากอีสานใต้นี่เป็นผู้มีอำนาจนะครับ มาจากอีสานใต้เคลียร์เลย ถ้าใครต้องการจะได้ใบอนุญาต นี่ไม่เกี่ยวกับทำผิดทำถูกนะก็บอกใครต้องการที่ จะได้ใบอนุญาตต้องจ่าย ต้องเอากล้วยมา ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งฟังแล้วตกใจมากครับ เอากล้วยมาหนึ่งกิโล ถ้าไม่เอา กล้วยมาหนึ่งกิโล ไม่อนุญาต ท่านทั้งหลาย ไอ้พวกทำผิดกฎหมายมันได้ไฟเขียวอยู่แล้วนี่ มันก็ผ่านตลอดที่ครับแต่ไอ้พวกทำถูกกฎหมายล่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการขนเนื้อเถื่อนเลย แต่เขาค้าของผ่านแดนก็ถูกรีดด้วย ถ้าต้องการเอาสินค้า ผ่านแดน ไปส่งยังลาว ต้องเอามา หนึ่งกิโลต่อตู้คอนเทนเนอร์ เจ้านี้เขาออกมาสี่สิบตู้คอนเทนเนอร์ท่านทั้งหลายนี่มันสี่สิบกิโล พอมีคนไปติดต่อ ผู้ประกอบการเขาก็ อะไรวะ นี่นำมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะไม่ได้เอานำมาเพื่อขายในราชอาณาจักรไทยนะนำมาเพื่อส่งไปขายที่สปป.ลาว แล้วทำไมจะต้องมาเสียค่าใต้โต๊ะ ไม่ใช่ขนเนื้อเถื่อนนะ ไม่ใช่ค้าเนื้อสัตว์เถื่อนนะทำไมต้องมาเสียค่าใต้โต๊ะ ตู้คอนเทนเนอร์ละหนึ่งกิโลเนี่ย เสียทำไมก็เกิดอาการ ถกเถียงกันดีครับ บอกเขาเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ขายของ สินค้านี้ไม่ได้ขายในประเทศไทย เป็นสินค้าผ่านแดนซึ่งเขาก็ประกอบธุรกิจนี้มาตลอดแต่มาตั้งเงื่อนไข หนึ่งตู้หนึ่งกิโล ใครไม่จ่าย ไม่ผ่าน แบบนี้ได้ที่ไหนครับ นี่ต้องบอกนะ ให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยนอกจากจะจัดการพวกเนื้อเถื่อนแล้วเนี่ย ไอ้นี่เนี่ย ไอ้ที่คนที่ทำถูกต้องตามกฎหมายนี่ไปจัดการเขาไปแกล้งเขาเนี่ย ผู้ประกอบการเขาก็ไม่ยอมดิครับ พอไม่ยอมก็ทำเรื่อง อ้าว บอกว่าเอกสารไม่ครบ บอกว่าเอกสารไม่ครบนะ คือบีบเขาไงเขานำเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ก็ยื่นขออย่างถูกต้องนี่ สิบเมษายน ก็ยื้อ ไม่ยอมออกใบอนุญาตให้เขา อาศัยกฎหมายระเบียบของกรม ที่ออกมาเมื่อปีห้าแปด อาศัยเรื่องโรคระบาดสัตว์ มายื้อไว้ ไม่ให้ออก แล้วก็ให้เขาส่งเอกสารเพิ่มเติม เขาก็ส่งเอกสารเพิ่มเติมให้นะครับ วันที่สิบหกพฤษภาเขาก็ส่งเอกสารเพิ่มเติมวันที่เจ็ดมิถุนาก็ส่งเอกสารเพิ่มเติมวันที่สิบหกพฤษภาคมก็ส่งเอกสารเพิ่มเติม ส่งเพิ่มเติมให้ แล้วก็ขึ้น สถานะ นี่ อยู่ระหว่างพิจารณา อยู่ระหว่าง พิจารณา ท่านทั้งหลายครับ คำว่าอยู่ระหว่างพิจารณามันไม่ได้อยู่ระหว่างพิจารณานะมันอยู่ระหว่างรอกล้วย อันนี้พูดกันตามความจริงนะ เขาขออนุญาตตั้งแต่วันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เขาส่งเอกสารเพิ่มเติม เขาก็ส่งวันที่สิบหกพฤษภาวันที่เจ็ดมิถุนาวันที่เจ็ดมิถุนาวันที่สิบหกพฤษภา แล้วเอกสารของกรมที่เผยแพร่ต่อสาธารณะในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณา ท่านทั้งหลาย อยู่ระหว่างการพิจารณา ไอ้คนที่เขาทำถูกต้องเนี่ย เขาก็สู้สิครับ หนึ่งเขาไม่ได้ค้าเนื้อเถื่อน เขาไม่ได้นำเข้าเนื้อเถื่อนมาขายในประเทศไทย เขาทำสินค้าผ่านแดนไปขายประเทศลาว สินค้าผ่านแดนไปขายประเทศลาวนะ เขาก็สู้ เพราะเขามีต้นทุนที่มันแพงอยู่แล้วแล้วมันเรียกเขาอีกตู้ละหนึ่งกิโล อย่างนี้มันไม่ได้นะครับ นี่ผมจึงต้องบอกว่า มันจึงเกิดเรื่องเกิดราวขึ้น นี่ต้องแจ้งให้รัฐมนตรีทราบนะว่ามันมีเรื่องราวอย่างนี้สาเหตุที่ถูกฟ้องร้องกันเนี่ย กรมถูกฟ้องไป เมื่อผู้ประกอบการเขา มองว่าไม่ถูกต้อง เพราะเขาไม่ใช่ขบวนการขายเนื้อเถื่อน เขาก็ฟ้องสิครับ เพราะเขานำมาอย่างถูกต้องเขาต้องการผ่านแดนไปที่ประเทศลาวไปกักเขาไว้